สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน อันนี้ก็รื้อเสร็จแล้วนะครับผม นี่รื้อออกด้านข้างเลยนะฮะ นี่เจอแล้วนะครับผม นี่พี่น้อง โอ้โห บางเหลือขนาดนี้เลย นี่นะครับ ขับรถต้องดูนะครับพี่น้องนะครับผม นี่มันบางเหลือขนาดนี้เลยนะครับ ดีนะครับ ไม่เป็นอะไรหนักนะฮะ นี่คือสะพานรางโซ่นะฮะ นี่ ขาดเลยนะ เห็นช่างนิวบอกว่าขาดเลย นี่ นี่ขาดเลย โอ้โห ของแท้เลย อันนี้ผมซื้อของใหม่มา ของใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ย เดี๋ยว อันนี้คือของใหม่นะครับผม ของใหม่นะ เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือของใหม่นะครับ นี่คือสะพานรางโซ่นะฮะ ของแท้เลยนะฮะ โตโยต้าใส่ของแท้ให้เลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะฮะ สะพานรางโซ่ อันนี้คือพลาสติกมันขาดนะครับผม พลาสติกมันขาดนะครับ มันแตกนะครับผม มันก็จะ ไอ้โซ่ตัวนี้นะครับผม โซ่ตัวนี้มันก็จะสี แล้วก็จะขาดนะครับผม นี่ นี่นะครับ ผมได้ยินนะ ผมก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ ให้ลูกค้าไปใช้ยาวๆเลยก็แล้วกันนะครับผม ก็ไม่กี่ตังค์นะครับพี่น้องครับ ไม่กี่ตังค์นะ เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวรอประกอบนะครับ นี่นะครับ เราจะรื้อประมาณนี้นะครับพี่น้องครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เหมือนกัน นี่เป็นตัวใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของมากับตัวรถ ผมจะใส่ของใหม่ให้นะครับ ของใหม่อยู่นู่นนะครับผม อันนี้ของที่อยู่กับตัวรถนะฮะ ของที่อยู่กับตัวรถ แต่นี่ผมไม่ได้ใส่นะ ผมเอาของนี่ในของใหม่ให้เลย นี่ ของใหม่ตัวนี้นะครับผม ของใหม่ครับ ใส่ให้เลยครับ เครื่องยังแห้งดีนะครับผม เครื่องยังแห้งดีนะครับผม ดูเครื่องยังแห้ง หมายเลขเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับผม 1ZR นะครับ ตรงนี้ น้ำมันเครื่องก็ซื้อมาแล้ว พร้อมกรองกระดาษนะครับผม กรองกระดาษก็สำคัญนะฮะ กรองกระดาษนะครับ จะประมาณนี้นะครับ มีโอริงอะไรมาด้วย กดตัวนี้ด้วยนะครับผม ของแท้เหมือนกัน โตโยต้านะครับ อันนี้ถือว่าอาการไม่หนักนะครับผม เพราะว่ามันเพิ่งดังนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงแล้วพี่น้องก็รีบเปลี่ยนนะครับผม อย่าปล่อยให้มันนานนะฮะ อย่าปล่อยนานนะครับ ไม่ดีนะพี่น้อง ไม่ดีนะครับ มันจะพังเยอะนะฮะ อันนี้ดีนะที่ผมได้ยินก่อนนะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้า อ่ะ ฝากไว้เด้อครับ ใครท่านใดสนใจนะครับผม คันนี้ขายรวมส่งให้เลยนะครับ 95,000 ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผม เปลี่ยนเลยน้ำมันเครื่อง กลัวมีเศษเหล็กอะไร ผมก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ อ่ะ ฝากทุกการติดตามเด้อพี่น้องนะครับผม สนใจก็คันนี้นะครับผม สนใจก็ทักมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้ก็แล้วกันนะครับผม อันนี้กำลังจะประกอบเข้าไปคืนนะฮะ รื้อเยอะนะครับผมพี่น้องนะฮะ เปลี่ยนอะไหล่แค่สองตัวนี้รื้อออกเกือบหมดเลยนะครับผม นะครับ ถ้าปล่อยให้ขาดนานๆ นี่ก็
ชาร์ปละลาย
ชาร์ปละลาย <laughs> พอชาร์ปละลายต้องไม่ยกเครื่องใหม่ก็ซื้ออะไหล่มาใส่เนาะ
ท่อนล่างใหม่
เปลี่ยนท่อนล่างใหม่ก็จะร่วมๆ 20,000 อันนี้ทำก็ร่วมๆ 2,000 นะครับผม 2-3,000 ยิ่งนะครับ ไม่ได้หนักนะพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับผม เอาคลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อน วันนี้เจ็บคอนะครับ